รีวิว
อันนี้เอามาอีกแล้ว
กล่องสีน้ำตาลมาอีกแล้ว
มาอีกแล้ววันนี้ unbox นะ unbox
Unbox
ก็เราวันนี้มาดู
Unbox คือไม่บล็อกใครให้ดูได้เลย
เปิดกล่องนั่นเองนะ
อ๋อ unbox คือเปิดกล่อง
ครับ
box ต้อง box ต้องมี
วันนี้เราเอา ยี่ห้อ WINYUAN ซึ่งเราเป็นตัวแทน
อ๋อ WINYUAN จากจีน
จากจีนครับเป็นตัว TDM over IP นะครับ 2E1 TDM OIP Converter นะครับ WINYUAN นี่เรามาดูข้างในเลยก็จะมีตัวอุปกรณ์E1 over IP นั่นเองนะครับ ด้านหน้าก็จะมี อุปกรณ์ตัวเชื่อมต่อกับ network แล้วก็จะมีพอร์ตของ E1 รุ่นนี้รองรับ2พอร์ตนะครับแล้วก็จะมี power ที่เป็น AC นะครับเนี่ยในกล่อง พอร์ตพวกนี้จะทำหน้าที่เรื่องของการ convert สัญญาณจากตัว E1 ที่ใช้งานอย่างเช่นพวกระบบตู้สาขาไปเป็น เชื่อมต่อโครงข่าย IP network นะครับรูปแบบการเชื่อมต่อก็จะเป็นแบบ point to point นะครับในกล่องมีอะไรบ้างนะครับก็จะมีสายที่เป็นแปลงจาก RJ 45 นะครับ120 โอห์มเป็น 75 โอห์ม BNC ให้2เส้นนะครับเพราะว่ามันเป็นรุ่น2พอร์ตแล้วก็มีหัวต่อที่เป็น E1 นะครับ เผื่อลูกค้าไป wiring สายเอง หรือว่าจะ เป็น RJ 11 RJ 45 เราก็แถมให้ มีสาย cable tie รัดนะครับพวกสายแล้วก็มีสาย power cord นะครับ AC ให้ นะครับ ก็เป็น WINYUAN นะครับ
ต่อ E1
ใช่
ก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอตัวตู้ PBX เนี่ย
ครับ
ถูกไหมมันเป็นเราจะเชื่อมตู้
ครับ
PBX 2ตู้
ครับ
ไม่ใช่มันเป็น E1 สมัยก่อน
ครับ
เราลิงก์ E1
ครับ
เข้าหากัน ปัจจุบันนี้มัน ทุกอย่างเชื่อมเป็นเน็ตแล้ว เพราะนั้นเนี่ย เขาก็เลยสมัยก่อนเราจะอาจจะผ่าน fiber multiplexer
ครับ
เอา E1 เนี่ยผ่าน multiplexer เพื่อไปโผล่ E1 อีกฝั่ง
ครับ
แต่โลกวันนี้สื่อสารด้วยอินเทอร์เน็ต
ครับ
ใช่ไหมหลักการก็คือว่าจริงๆแล้วคือเรายัง ตู้สาขามันยังเป็น E1 อยู่
E1
แต่เราจะเชื่อมตู้สาขา2ตู้เข้าด้วยกัน
ครับ
ธรรมดาเราตู้กันช่วย E1 ถูกไหมเอา channel ตู้ แต่เดี๋ยวนี้มันก็ไม่ได้ใช้ละแล้วจริงๆอุปกรณ์พวกนี้ก็จะ
อืม
ที่เราให้เห็นได้ว่านี่เป็น น่าจะมีน้อยลงไปเรื่อยๆอันนี้ก็พูดตรงไปตรงมาว่า
ครับ
เพราะว่าตู้ปัจจุบันนี้ทุกอย่างโลกทุกอย่างเป็นอินเทอร์เน็ตมาหลายปีแล้วล่ะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็ยังมีน้อยอยู่ใช่ป่ะเพราะว่าสมัยก่อนนี่ตู้ E1 แพงมาก
ครับ
ตู้หนึ่งนี่ เยอะมากแต่ปัจจุบันนี้ระบบทุกอย่างเนี่ยเปลี่ยนเป็น IP PBX
ถ้าเป็นตู้ใหม่ๆก็จะเป็นระบบ
เป็น
IP
IP หมดแล้วเป็นเน็ตอินเทอร์เน็ตหมดแล้วเพราะนั้นเนี่ยก็จะมีพวกนี้ก็จะน้อย
ครับ
WINYUAN ก็ยังเป็นก็เรียกว่ายังเป็น tradition technology แต่ว่าก็คือเพื่อเสริมในอุปกรณ์บางจีนเขาใหญ่นะเพราะยังมีตู้
ครับ
PBX ที่มีนั่นอยู่ประเทศไทยก็ยังมีอยู่ช่วงเรามีช่วงหนึ่งเราขายได้
ครับ
แต่ว่านี่ก็เป็นมาเล่าอยู่ unbox ในสิ่งที่เราทำมา
ครับใช่
เทคโนโลยีมันเริ่มเดินหน้าไปเรื่อยๆนะก็อีกหน่อยเดี๋ยวเราจะดูเทคโนโลยีที่มันเป็นแลนเลยอะไรเข้ามา
ครับ
นะ